เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า นี่ และในขณะที่ท่านเทพธิดาสุดสวยหรือคุณแม่ของลูก กำลังเพลิดเพลินเจริญใจกับทิพยสมบัติใหม่ของตัวท่านอยู่นั้น พระธรรมกายก็ได้เมตตาไปเยี่ยมตัวท่านถึงที่วิมาน เพื่อให้ตัวท่านได้ฝากข้อความมาถึงบุคคลอันเป็นที่รักในเมืองมนุษย์ ซึ่งท่านเทพธิดาสุดสวยหรือคุณแม่ของลูก ก็ได้ฝากสารในความรักและความคิดถึงมาถึงตัวลูกและลูกๆทุกคนในทำนองที่ว่า ตัวท่าน รู้สึกดีใจ ซาบซึ้งใจ และอยากขอบใจลูกๆทุกคน ที่คอยช่วยดูแลตัวท่านเป็นอย่างดี ในตอนที่ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่ และถึงแม้ตัวท่านจะละจากโลกไปแล้ว ลูกๆทุกคนก็ยังคงรักและเป็นห่วงท่าน ได้คอยทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้ท่านโดยตลอด อย่างนี้เราจะถูกหลักวิชาอะไรจ๊ะตอนท่านมีชีวิตอยู่เราก็ช่วยดูแลท่านแต่ละโลกไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านนี่นะจ๊ะ ในตอนนี้ตัวท่านมีชีวิตที่สุขสบายอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว และตัวท่านก็ได้มาเห็นผลแห่งบุญด้วยตาของตัวท่านเองแล้ว ว่าบุญมีจริงสวรรค์มีจริง และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนสวรรค์แห่งนี้ ก็ล้วนแล้วแต่สวยสดงดงามเป็นอย่างมาก ตัวท่านชอบที่สวรรค์แห่งนี้มากๆและอยากที่จะอยู่บนสวรรค์แห่งนี้ไปอีกนานๆขอให้ลูกๆทุกคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และก็ให้ตั้งใจสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้มากๆเออทั้งเทพบุตรเทพธิดา หรืออดีตคุณพ่อคุณแม่ จะฝากเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ เอาขอให้ลูกๆทุกคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และก็ให้ตั้งใจสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้มากๆเพราะบุญในพระพุทธศาสนานั้น เป็นบุญใหญ่ และทำให้ตัวท่านได้มาบังเกิดอยู่ณที่สวรรค์แห่งนี้ เมื่อลูกๆทุกคนสั่งสมบุญแล้วก็ขอให้อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้ท่านอีกบ่อยๆเพราะบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งนี่นะจ๊ะ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง
อืม สำหรับสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ลูก ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคความดันในวัยเพียงห้าสิบเจ็ดปีนั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่ตัวท่านได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ ในหลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น เรื่องก็มีอยู่ว่า ในหลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น คุณแม่ลูกได้เกิดเป็นกุลธิดาสุดสวย อยู่ในตระกูลของเศรษฐี ที่มีที่ดินเยอะแยะมากมาย และเมื่อท่านเติบใหญ่ขึ้น ตัวท่านก็ได้กลายเป็นเศรษฐีนี ที่มีความร่ำรวยเป็นอย่างมาก อีกทั้งตัวท่านยังมีข้าทาสบริวารที่คอยดูแลรับใช้ตัวท่าน อยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย แต่เป็นสมัยนี้ต้องเรียกว่าเป็นเศรษฐีระดับห้าดาวเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่คุณแม่ลูกในภพชาตินั้น เป็นคนที่มีอัธยาศัยมักโกรธ ขี้หงุดหงิด และโมโหง่าย ชาตินั้นนะจ๊ะ แต่อัธยาศัยนี่เองจึงทำให้ตัวท่านมักจะชอบดุด่าและทุบตีทำร้าย พวกข้าทาสบริวารท่านอยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นเมื่อพวกข้าทาสบริวารของท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ตัวท่านก็ไม่ค่อยดูแลใจใส่พวกเขาสักเท่าไหร่ พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้พวกข้าทาสบริวารของท่านบางคน บางคนนะจ๊ะทนต่อการเจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่ไหว แล้วก็เสียชีวิตลงไปในที่สุด โดยวิบากกรรมที่คุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น ชอบดุด่าและทุบตีทำร้ายพวกข้าทาสบริวารท่าน อีกทั้งตัวท่านยังไม่ค่อยจะดูแลใจใส่พวกเขาให้ดีในภพชาติดังกล่าวนี้เอง มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จและกลายเป็นวิบากกรรม ตามหลักของกฎแห่งกรรมที่ติดตามตัวท่าน นับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา จวบจนกระทั่งมาถึงภพชาติปัจจุบันนี้ แม้ว่าวิบากกรรมดังกล่าวจะเบาบางเจือจางลงไปแล้วก็ตาม แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังคงมีกำลังและคอยหาช่องตามมาส่งผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อวิบากกรรมที่คุณแม่ลูก ชอบดุด่าและทุบตีทำร้ายพวกข้าทาสบริวารของท่าน อีกทั้งตัวท่านยังไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่พวกเขาให้ดี แต่ภพชาติดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล ในภพชาติปัจจุบันนี้ จึงเป็นผลทำให้ตัวท่านต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคความดันในวัยเพียงห้าสิบเจ็ดปี เหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง คืออายุน้อยกว่าอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ยุคนี้มากเลยนะจ๊ะ คำถามข้อที่สาม พี่ชายคนโตของลูกเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนดีของสังคมเป็นคนขยัน และคอยดูแลส่งเสียให้น้องๆได้ร่ำเรียนหนังสือ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา พี่ชายคนโตของลูกก็ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบและโรคเบาหวานที่โรงพยาบาล โดยวัยเพียง หกสิบเก้า ปี หลวงพ่อเจ้าคะ พี่ชายคนโตของลูกตายแล้วไปไหน ในตอนนี้พี่เขามีความเป็นอยู่อย่างไร และมีข้อความอะไรฝากไปถึงตัวลูกบ้างคะ คำตอบภายหลังจากที่พี่ชายคนโตของลูกได้เสียชีวิตลงไปใหม่ๆ กายละเอียดของเขาก็ได้หลุดออกมาจากกายหยาบ แล้วก็มานั่งอยู่ที่ข้างๆร่างของตัวเขาเอง ซึ่งกำลังนอนอย่างแน่นิ่ง แบบไร้วิญญาณอยู่ภายใน โรงพยาบาล ด้วยความรู้สึกที่มึนมึนงงงง และยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และด้วยความที่กายละเอียดพี่ชายลูกยังคง รู้สึกมึนมึนงงงและไม่พร้อมจะรับรู้หรือรับทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ รอบๆตัวเขาเลย ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้กายละเอียดพี่ชายลูก ไม่ได้สนใจเลยว่าณช่วงเวลานี้ มีใครหลายๆคนกำลัง รุมล้อมร่างที่ไร้วิญญาณของตัวเขาอยู่ เขายังมึนๆงงๆนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ แต่พอเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง กายละเอียดพี่ชายลูกก็เริ่มมีสติ รู้ตัวมากขึ้น ทันทีที่กายละเอียดพี่ชายลูกเริ่มมีสติรู้ตัวมากขึ้นแล้ว ตัวเขาก็เริ่มคิดถึงบ้านและทุกๆคนในครอบครัว และในเสี้ยววินาทีแห่งความคิดถึงนั่นเอง กายละเอียดของเขาก็ได้แวบกลับไปนั่งอยู่ที่บ้านของเขา ในทันที แม้ว่ากายละเอียด พี่ชายลูก จะสามารถแวบกลับมาอยู่ที่บ้านของเขาได้ ตามความคิดคำนึงของตัวเขาก็ตาม แต่ด้วยความที่ตัวเขายังคงรู้สึกมึนมึนงงงอยู่ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวเขาไม่ทันได้ รู้สึกเอะใจหรือสงสัยว่า ตัวเขาแวบกลับมาอยู่ที่บ้านของเขาได้อย่างไร ซึ่งในช่วงเวลานั้นตัวเขาก็คิดแค่เพียงว่า ตัวเขาเองคงจะกำลังฝันไป หรือไม่ก็ฝันอยู่นั่นเอง นี่ก็เป็นความฝัน แล้วตัวเขาก็ได้เดินวนเวียนไปมา อยู่ภายในบ้านของเขาด้วยความรู้สึกที่ มึนมึนงงงงต่อไปเรื่อยๆจบจนกระทั่งในเวลาต่อมา แต่ผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวลูกและน้องๆของเขา ได้ตั้งใจทำ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้กับพี่ชายของลูก ไม่ว่าจะเป็นบุญทอดกฐินนำชัย หรือบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเป็นต้น โดยผลแห่งบุญดังกล่าวนี้ก็ได้ไปช่วยส่งผลทำให้ กายละเอียดพี่ชายลูกคลายจากความรู้สึกที่ มึนมึนงงงงลงไปได้ และเมื่อกายละเอียดพี่ชายลูกเริ่มมีสติที่แจ่มใสมากขึ้นแล้ว จึงทำให้กายละเอียดพี่ชายลูกเริ่มพยายามที่จะเข้าไปพูดคุย กับสมาชิกทุกคนภายในครอบครัวของเขา แต่ไม่ว่าตัวเขาจะพยายามพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารกับทุกคนในบ้าน สักเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครในบ้าน สามารถรับรู้หรือรับทราบในสิ่งต่างๆ ที่ตัวเขาพยายามที่จะสื่อสารได้เลย และยิ่งกายเลียพี่ชายลูกได้เห็นทุกๆคนกำลังจมอยู่กับความเศร้าโศก เสียใจและกำลังจัดงานศพให้กับตัวเขา ตัวเขาจึงทราบได้ในทันทีว่า ในตอนนี้ตัวเขาเองได้เสียชีวิตลงไปแล้วนั่นเอง ทันทีที่กายเลียพี่ชายลูก รับรู้และทราบว่าในตอนนี้ตัวเขาเองได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ตัวเขาก็เกิดความรู้สึกที่สับสน และทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ด้วยผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวลูกและน้องๆของเขา รวมถึงทุกๆคนในครอบครัวเขาที่ตั้งใจทำ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งไปให้กับพี่ชายของลูก ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหารสังฆทาน บุญทอดกฐินธรรมชัย หรือบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเป็นต้น โดยผลแห่งบุญดังกล่าวนี้ก็ได้ไปช่วยทำให้ ใจของเขาสามารถที่จะปล่อยวางจาก เรื่องราวต่างๆภายในครอบครัวเขาลงไปได้มากขึ้น และมากขึ้นไปตามลำดับ ไม่เพียงแค่นั้นนะจ๊ะ เมื่อผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวลูกและน้องๆเขา รวมถึงทุกๆคนในครอบครัวเขาได้ตั้งใจทำ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้กับพี่ชายของลูก ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน บุญทอดกฐินธรรมชัยหรือบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวเป็นต้น ได้ช่องส่งผลอย่างเต็มที่ร่วมกับผลแห่งบุญทุกๆบุญ ที่ตัวเขาได้เคยสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ตัวเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลกหรือบุญที่ตัวเขาได้เคยช่วยเหลือ ผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นต้น ทันใดนั้นเองผลแห่งบุญทุกๆบุญดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็ได้ดลบันดาลให้มีเหตุการณ์ที่พลิกผันเกิดขึ้นกับกายเลียพี่ช้างลูก ซึ่งเหตุการณ์อัศจรรย์ที่ว่านั้นก็คือ ตัวเขาก็ได้แวะไปบังเกิดเป็นเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ ที่มีวิมานไม้สองชั้นขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ในเมืองมนุษย์ ในทันที นี่เนาะ โดยวิมานไม้สองชั้น ของท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ หรือพี่ชายคนโตของลูกนั้น จะอยู่คนละเขตกันกับวิมานไม้สีทอง ของคุณพ่อของลูก ซึ่งก็เป็นเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซเหมือนกัน และทันทีที่กายเหลียบพี่ชายลูกได้แวบไปบังเกิดเป็นเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซแล้ว เทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซก็เกิดความ รู้สึกที่ตื่นเต้นดีใจและก็อัศจรรย์ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้น กับตัวท่านอย่างสุดๆโดยเฉพาะร่างกายและ ผิวพรรณวรรณะ ของท่านเทพบุตร ภุมมเทวาระดับไฮโซ หรือพี่ชายคนโตของลูกนั้น จะแลดูหล่อเหลาและใบหน้าที่อ่อนเยาว์ กว่าในสมัยที่ ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างมาก คือในตอนนี้ตัวท่านจะแลดูเหมือนกับคนที่มีอายุอานามประมาณ สามสิบปีเท่านั้นเอง อีกทั้งตัวท่านยังมีเหล่าบริวารที่ รู้ใจคอยดูแลรับใช้ตัวท่านเป็นอย่างดีอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตนอีกด้วย ไม่ใช่เพียงแค่นั้นภายในวิมานท่านเทพบุตรภุมมเทวา ระดับไฮโซหรือพี่ชายคนโตของลูก ยังเพียบพร้อมไปด้วยข้าวของเครื่องใช้อันเป็นทิพย์ ที่ทำจากเงินแต่มีลวดลายแบบจีนสีทอง ที่สวยสดงดงามและวิจิตรบรรจงเป็นอย่างมาก ส่วนประติมากรรมต่างๆที่ อยู่ภายในวิมานของท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ หรือพี่ชายคนโตของลูกนั้น ก็จะมีลวดลายแบบจีนที่ทำด้วยวัสดุที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรืออัญมณีหลากสีสันเป็นต้น อีกทั้งลวดลายต่างๆเหล่านั้น ยังสามารถที่จะเปล่งแสงสว่างออกมา เป็นประกายระยิบระยับแวววับจับตาได้อีกด้วย นอกจากนี้รอบตัววิมานท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ หรือพี่ชายคนโตของลูกนั้น ก็ยังมีสวนมีสระมีบริเวณที่กว้างขวาง สะอาดสะอ้านและน่าดูน่าชมเป็นอย่างมาก พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ท่านเทพบุตรภุมมเทวา ระดับไฮโซเกิดความรู้สึก ตื่นตาตื่นใจและเพลิดเพลินเจริญใจ กับทิพยสมบัติต่างๆตัวท่านอย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อเลยทีเดียว ตามทันไหมจ๊ะ และในขณะที่ท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับไฮโซ หรือพี่ชายคนโตของลูกกำลังเพลิดเพลิน เจริญจากการตรวจตาดูทิพยสมบัติต่างๆของตัวท่านอยู่นั้น พระธรรมกายท่านก็ได้เมตตาไปเยี่ยมตัวท่านถึงที่วิมาน ไปตัวท่านได้ฝากข้อความมาถึงบุคคลอันเป็นที่รักในเมืองมนุษย์ ซึ่งตัวท่านก็ได้ฝากสารในความรักและความคิดถึง มาถึงตัวลูกและน้องๆของท่าน รวมถึงทุกคนในครอบครัวของท่านในทำนองที่ว่า ในตอนนี้ตัวท่านมีความสุขสบายมากๆขอให้ทุกๆคนไม่ต้องเป็นห่วงท่าน ที่สวรรค์แห่งนี้มีแต่สิ่งที่สวยๆงามๆอยู่เต็มไปหมด ซึ่งแตกต่างจากในเมืองมนุษย์ที่ตัวท่านเคยอาศัยอยู่อย่างมากมาย ตัวท่านไม่เคย คาดคิดเลยว่า ตัวท่านจะได้มาอยู่ในที่ที่มีความสะดวกสบายถึงเพียงนี้ แต่อย่างไรก็ตามตัวท่านก็ยังระลึกนึกถึงทุกๆคนอยู่เสมอ ตัวท่านอยากให้ทุกๆคนได้มาใช้ชีวิตที่สุขสบายอยู่กับตัวท่านที่สวรรค์แห่งนี้ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเพียงแค่ความเข้าใจของตัวท่านเท่านั้น ตัวท่านขอขอบใจทุกๆคนเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้กับท่านโดยตลอด ซึ่งในทุกๆครั้งที่แต่ละคนได้ทำบุญ และก็อุทิศส่งมาให้กับท่านนั้น ตัวท่านก็จะได้เห็นภาพการสั่งสมบุญของทุกๆคน อยู่เสมอๆและด้วยผลแห่งบุญเหล่านี้เอง ก็ได้ส่งผลทำให้ทิพยวิมานและทิพยสมบัติของท่าน มีความสวยงามและปราณีตมาก ยิ่งขึ้นไปจากเดิม ทั้งยังทำให้ ตัวท่านหนุ่มขึ้นและหล่อขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย ตัวท่านอยากให้น้องๆทุกคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล คนในครอบครัวของตัวท่านด้วย และที่สำคัญเมื่อทุกๆคนสั่งสมบุญแล้ว ขอให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้ตัวท่านอีกบ่อยๆ เพราะตัวท่านอยากที่จะอยู่ณที่แห่งนี้ ซึ่งมีแต่ความสะดวกสบายไปอีกนานๆ สำหรับสาเหตุที่ทำให้พี่ช้างลูกต้องมาเสียชีวิต ด้วยโรคหัวใจด้วยวัยเพียงหกสิบเก้าปีนั้น แต่นี่ก็เป็นเพราะวิบากกรรมที่ตัวเขาได้เคยใช้ แรงงานเชลยศึกอย่างหนักในหลายภพหลายชาติกันก่อนนู้น เรื่องก็มีอยู่ว่า ในหลายภพหลายชาติกันก่อนนู้น ซึ่งเป็นยุคสมัยที่หมู่คณะของเราไม่ได้ลงมาเกิดสร้างบารมีนะจ๊ะ พี่ช้างลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อมาดแมน อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง และเมื่อตัวเขาเติบใหญ่ขึ้นตัวเขาก็ได้ไปสมัครเข้า รับราชการเป็นทหารของพระราชา ซึ่งณช่วงเวลานั้น พระราชาแห่งแคว้นที่พี่ช้างลูกได้ภพชาตินั้น อาศัยอยู่ ก็ทรงมีพระประสงค์ที่จะขยายอาณาจักรของพระองค์ ให้กว้างใหญ่ออกไปยิ่งกว่าเดิม อีกทั้งพระองค์ยังทรงกระหายสงครามอย่างมากอีกด้วย และด้วยเหตุดังกล่าวนี้เองพระองค์ยังทรงเร่งสร้างกองทัพให้ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่ง เพื่อเตรียมการที่จะไปบุกโจมตี ตามแคว้นต่างๆออกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นยุคสมัย นี้นะจ๊ะคงคล้ายๆกองทัพของเจียงกิสข่าน และมาถึงวันที่พระองค์ทรงเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้ว พระองค์ก็ทรงเริ่มเปิดศึกสงครามโดยการยกทัพบุกเข้าโจมตีและยึดแคว้นใกล้เคียง พร้อมกับจับผู้คนเป็นจำนวนมากมาเป็นเชลยศึกสงคราม โดยพวกเชลยศึกที่ถูกจับมาได้นั้น ก็จะถูกใช้แรงงานในสร้างสะพานและทำถนนหนทาง ที่จะเชื่อมต่อไปยังแคว้นต่างๆที่พระองค์มีพระประสงค์จะรุกคืบบุกไปโจมตีเป็นลำดับถัดไป ซึ่งในช่วงระหว่างการทำศึกสงครามขยายอาณาจักรในครั้งนี้ พี่ช้างลูกซึ่งเป็นนายทหารในภพชาตินั้นก็ได้รับมอบหมายจากกองทัพ ให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่ควบคุมดูแลพวกเชลยศึกสงครามเหล่านั้น และด้วยความที่พระราชาแคว้นที่พี่ช้างลูกในภพชาตินั้นอาศัยอยู่ มีพระประสงค์ที่จะเร่งขยายอาณาจักรให้แผ่กว้างไปอย่างรวดเร็ว แต่เหตุนี้เองพระองค์จึงทรงรับสั่งให้เร่งก่อสร้าง เส้นทางที่เชื่อมต่อยังแคว้นอื่นๆให้เร็วที่สุด เมื่อพระราชาแคว้นที่พี่ชายของลูก ซึ่งเป็นนายทหารในภพชาตินั้น อาศัยอยู่ ทรงมีรับสั่งเช่นนั้น จึงทำให้พี่ชายลูกต้องรีบไปสั่งการและใช้แรงงานพวกเชลยศึกสงครามอย่างหนัก เพื่อเร่งก่อสร้างเส้นทางเชื่อมต่อไปยังแคว้นอื่นๆ ตามที่พระองค์ทรงรับสั่งเอาไว้ นอกจากพี่ชายลูกในภพชาตินั้นจะสั่งการ และใช้แรงงานพวกเชลยศึกสงครามอย่างหนักแล้ว ตัวเขายังไม่ค่อยดูแลใจใส่พวก เชลยศึกเหล่านั้นอีกด้วย พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้เชลยศึกสงครามบางคนถึงกับล้มป่วย แล้วก็เสียชีวิตลงไปเลยก็มี โดยวิบากกรรมที่พี่ช้างลูก ได้ใช้แรงงานเชลยศึกอย่างหนัก จะทำให้เชลยศึกบางคนถึงกับล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงใน หลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จ และกลายเป็นวิบากกรรมตามหลักของกฎแห่งกรรม ที่ติดตามตัวเขานับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา จวบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ แม้ว่าวิบากกรรมดังกล่าวจะเบาบางเจือจางลงไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงมีกำลังและคอยหาช่องตามมาส่งผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงทำให้พี่ชายลูกต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ในวัยเพียงหกสิบเก้าปีเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ส่วนว่าเรื่องราวของคำถามข้อต่อไป จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เราก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังกันในตอนต่อไป